โต มาแล้ว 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 มาด่วนๆ ครับผม โอ้ ว่ามันเสียงรถผู้ใดเสียได้เยอะดิ ฮะ เซียนใหญ่ตัวนี้ ปาโท ปาโท เจ้าของ 059 พี่น้อง เลขลับองค์แม่ ถืกกันมานั่งทึ่งเทือด
ไม่ได้พูด 50,000
เฮ้ย
ไม่ได้พูด 50,000
บ่ถึง
เฮ้ย
หมื่นเดียว แล้วหมื่นเดียว
เดียวเลย
เฮ้ย
ไปลง 59 50,000
โอ้ เพิ่นให้
ก็หาลงหมื่น
เพิ่นให้ 059
อันนี้ตามเลย
เพิ่นให้ 059 พี่น้อง แต่ว่าเลขออก 95 เนาะ แต่ว่ากะตัดอยู่ในหั่น งวดก่อนหน้านั้นกะ 502 ก็ออก 52 อ้าว ไปนำฮอดที่ ไปนำหาฮอดเฮือนพี่น้องบ่พ้อมื้อนี้ โอ้ เอา กดรอ กดรอไว้พี่น้องเนาะ กดรอไว้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเพิ่นจะเป็นจังได รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ เนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเซียนไก่สีพี่น้อง วันศุกร์เนาะ วันศุกร์แล้ว วันศุกร์โซ่ก่อน วันศุกร์ โซ่วันศุกร์ก่อน วันศุกร์ผู้ใดได้โซ่ได้หมานนำเพิ่นบ่พี่น้อง วิ่ง 6 พวกเนี้ย วิ่ง 6 วิ่ง 6 อันนี้คือวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่บ่เห็นติ บ่ได้เฮ็ดคลิปยาวพี่น้อง เฮ็ดคลิปสั้นเนาะ เพราะว่าอันนั้นอยู่ เอา งวดวันจันทร์เอาไหมเนาะ วันจันทร์นี้ได้มาแล้วแม่นบ่ เอาแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ เซียนไก่สี มาแบบมืดๆ เลยตัวนี้
เอา มันความเป็นมันเห็นเนาะ
เอ๊ะ เออ
มันมีเวลาเห็นเนาะ มันนั่น
เออ มีเวลา งานการเลยพี่น้อง มามืดๆ
วันที่ไหนล่ะ
ฮะ
วันที่ไหนล่ะ
19 20 21 22 บ่ 22 ว่า 19 เด้ ว่านนี่ ลาววันจันทร์ โอ้ย เอาสดๆ เลยเต้ย เฮ็ดไว้ตั้งตี 2 พุ้นติ หลังออกเฮ็ดไว้เลย
คือเมียมาให้นั่นน่ะ
ป๊าดตัว งานว่าซั่นพี่น้อง ไปตัดไม้มา เอา ศูนย์มาบ่
ศูนย์มา
โอ้ วันจันทร์นี้ติดศูนย์พี่น้อง โอ้ ตัวเน้นติดอ่ะ
ออกคือเก่า 80 น่ะ
ฮะ
คันออกคือเก่า 80
คันออกอ่ะ คือตัวไหนเกาะ
8 80
โอ้ คำนวณคักแล้ว
อันนั้นมันแค่นั้นนะ
นี่แค่นั้น โอ้โธ่
บนก็ 98 78 นะ
บน บน 98 78
0 98 078
โอ้ จำได้เพราะมันบ่เฮ็ดไว้แล้ว บ่ต้องคำนวณอีก
มันก็เลยเอาแล้วเลยเนี่ย ไป
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย มาค่ำๆ มืดๆ พี่น้องเอ้ย ตั้งหลักบ่ทันเลย
<coughs>
กำลังวุ่นวาย คนกำลังวุ่นวาย ค่ำเพิ่นก็ฟ้าวเพิ่นก็คือกัน โอ้ ตัวเดียวเท่านั้นติ มีซ้ำนี่ วิ่งศูนย์เลย ผู้ใดสายรูดสายวิ่ง
วิ่งศูนย์ตัวเดียวเนี่ย
วิ่งศูนย์ตัวเดียว โอ้ เอา จับยกเลย ส่งฟ้าวอยู่ เอา เห็นกันบ่พี่น้อง เอา มีวิ่งศูนย์ เครื่องหมายถูกก็คือ 80 40 ไม่ต้องกลับเป็นบ่
บ่
โอ้ บ่ต้องกลับเลย
กลับไปยัง 46 ก็บ่กลับเนาะ
46 ยังบ่กลับติ โอ้ ของแท้ตัวดิ อ้าว บ่ต้องกลับว่าซั่นเด้ รุ่นนี้แล้วบ่ต้องกลับ 80 40 พี่น้อง แล้วก็ 20 ตัวเน้นๆ ก็คือ 80 กับ 40 นั่นแหละ สามตัวก็ 098 078 แคปหน้าจอไว้ เห็นกันไหม เห็นกันไหม เอารัฐบาลไทย ยามใด งวดรุ่นบ่
อันนี้ก็ได้เหรอ
เอาเฮ็ดเข้าไป คำนวณไป
เฮ็ดแล้ว
เอา มันสิอันนั้น เอาคำก่อน
คำเด้
มีเวลาว่างมันบ่อย่างนี้
โอ้ย ว่างเห็นมือก็ได้เศร้าแล้วมือ
ฮะ
มือตัดมือก็เศร้าแล้วเมื่อละ
เฮ้ย มื้อนี้มืดแล้ว ว่าสิไปนำอีกรอบสองรอบสาม
บ่เฮ็ดเด้
เนี่ยสิได้หนีเด้ เออ ขยันเกินเหตุ เออ เอาลาวซะก่อนพี่น้อง เอาลาวซะก่อน เพราะว่าเพิ่นมาค่ำ เพิ่นสิมีธุระอยู่เพิ่นว่า
มีแหละ
ฮะ
มีนะคำเนี่ยมีนะ
โอ้ เอา อันนี้แนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ สิว่าสิบ่เห็น เพิ่นสิว่านี่ ลงให้แล้ว ลงให้แล้ว ทยอยลงให้เลย ติดตามได้ทุกช่องเนาะ ของทีมงานมหาเฮงล่ะพี่น้อง แขนเป็นแขนเท่านั้น ผู้ใดมักวิ่งก็คือวิ่งศูนย์ตัวเดียว ตัวมีเท่านั้น จัดเต็มเลยเพิ่นว่า
มักมันมาล่างเหรอ มักมาล่างเนาะ
โอ้ เลข
ล่าง
ล่าง เน้นล่างเลย
นี่บ่ว่า 46 ล่างบ่
46 ล่าง
เนี่ย คันมาออกคือเก่า 80 ทีเดียวนี่
โอ้ คันออกคือจัง 46 นี่
คันมันออกคือมื้อนั้นออกกัน 26 2 อัน 26 62 บ่ ออก 40 เลย
โอ้ มีแค่นี้
แค่นั้นแหละ 20 กันไปหั่นน่ะ
โอ้ เป็นได้แค่นี้
มา 20 40 04 นะ ห่างเลยดิ
<laughs>
คล้ายๆ กันนะ มึงคิดว่าคล้ายๆ กันน่ะ
เออ มันบ่หนีไกลแม่นบ่
ออก 26 62 เลย มันบ่ไกลดอก มันออก 46 มันปีละ
ดักคอไว้แล้ว โอ้ เอายกอีกครั้งหนึ่ง ยกอีกครั้งหนึ่ง
ตัวแมงมาเลยแล้วออก 46 64 แล้วนี่มัน
เออ เออ
คนบ่ซื้อดีกว่าตัวเก่า
ตัวเก่า เข้ามาตัวเก่า บ่มักไปเลย
มันออกทุกคนวะ
โอ้ เอาแคปหน้าจอเอาไว้พี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนขุนไก่ เพิ่นว่าตรงๆ ไม่ต้องกลับ ถ้ามันมาตามฮอยเก่าก็คือ 8040 เน้นล่างกันบนเท่านั้นแหละเนาะ หรือจะว่าสามตัวแตกก็บ่รู้ ให้คนซาเบิดบ้านเนี่ย เอา โชคๆ มันๆ ลำๆ เรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ